สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม ผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะอาจจะเป็นชุดผลงานของอาจารย์คมค่ะ แล้วก็ยังมีของอาจารย์พีนะคะ ส่วนชุดเลขดับค่ะจะมีดับของแอดแสงเดือนค่ะ ชุดดับล่าง ดับพิฆาตของผีเสื้อเทวดาให้โชค แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของ @ยืนกันก่อนเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ จะเป็นเด่นหลักร้อยนะคะ หลัก10หลักหน่วย ผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปแค่หลักร้อยเนาะ สลากออก 962 ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้หลักร้อยของเขานะคะ ให้เลข 3 เลข 4 เลข 6 แล้วก็เลข 8 ส่วนชุด 10 บนแนวทางงวดนี้ก็ให้เลข 6 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 ส่วนหน่วยบนค่ะให้เลข 7 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 แอดก็ขอบคุณผลงานของ @ยืนด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของอาจารย์พีค่ะ ชุดผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดบนค่ะให้มา4คู่ชุดเหมือนเดิม จะมี 10 14 80 84 ส่วนข้อมูลชุดล่างก็จะให้ 52 54 64 แล้วก็ 65 แอดก็ขอบคุณของอาจารย์พีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของลือลั่นสนั่นเมือง แนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดนี้ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดล่าง ก็จะให้ 72 73 74 82 83 84 02 03 แล้วก็ 04 นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดนันกันเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นเด่นบนล่างของเขา ผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลข 5 ตัวเจาะจะมี 15 25 35 75 85 แล้วก็ 95 ค่ะ ตัวเน้นก็จะมีดอกจันกากบาทอยู่ข้างหน้านะคะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของแอดนันด้วยค่ะ ชุดต่อมานะคะก็จะเป็นของแอดตั้มมาตามสัญญา ชุดนี้ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดล่าง 15 ชุดค่ะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้ 45 43 47 48 42 53 57 58 52 37 38 32 78 72 แล้วก็ 82 นะคะ ก็ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณของแอดตั้มมาตามสัญญาด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นของหมาน้อยคอยรักค่ะ แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปนะคะสำหรับข้อมูลชุด 3 ตัวพิกัดบน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลชุด 3 ตัวของเขาก็จะให้ 293 294 203 204 ส่วนข้อมูลชุด 2 ตัวพิกัดบนจะให้ 94 04 93 03 ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะก็จะให้ 69 60 59 50 ตัวเน้นก็คือ 69 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของหมาน้อยคอยรักด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของอาจารย์คมค่ะ ก็อันนี้จะเป็นแต้มรวมนะคะ สูตรที่ 1 ของเขา แนวทางงวดนี้ก็ให้แต้ม 4 แต้ม 5 แต้ม 6 แต้ม 8 แต้ม 9 แล้วก็แต้ม 0 ต่อมาจะเป็นของอาจารย์คมเหมือนกันแต่จะเป็นสูตรที่ 2 แนวทางงวดนี้ก็ให้แต้ม 1 แต้ม 6 แต้ม 7 แต้ม 9 แต้ม 4 แล้วก็แต้ม 5 ส่วนต่อมาจะเป็นชุดโครงสร้างนะคะของเขาค่ะ ระบุพิกัดมาชุดบนแล้วก็ชุดล่าง ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ สลากออก 62 กับ 00 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ตัวเจาะก็จะให้ 35 36 37 38 39 51 52 57 58 59 61 62 67 68 69 91 92 94 97 98 02 03 06 09 แล้วก็ 05 ก็ของอาจารย์คมที่ให้มาก่อนหน้าก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ ใครชื่นชอบยังไงก็ลองหาตัว เทียบสำนักอื่นมาตัดดูเพื่อเป็นแนวทางลดต้นทุนเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นผลงานของ @วิษณุ แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเลขเด่นของเขาให้เลข6เลขรองให้เลข9เจาะ3ตัวก็คือ560นะคะ เจาะข้อมูล2ตัวจะมี50 56 60 67 69ก็ตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะของเขาก็แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นแต้มล่างของแอดแสงเดือนแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก00ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดแต้มล่างของเขาก็ให้เลข5เลข2เลข9แล้วก็เลข0อันนี้เป็นชุดแต้มนะคะ ของแอดแสงเดือนเราก็มาดูข้อมูลชุดดับล่างกันต่อเลยที่ FC ถามหามาแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ไม่ผ่านนะคะสลากออก00ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางได้เลยค่ะ ของเขาก็ ชุดดับล่างนะคะไปกลับเลยเขาก็ฝากบอกมาเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดแสงเดือนด้วยนะคะ ชุดต่อมาก็จะเป็นชุดดับพิฆาตของผีเสื้อเทวดาให้โชคแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาค่ะชุดดับบนสลากออก62ก็ถือว่าผ่าน ส่วนข้อมูลชุดดับล่างสลากออก00ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยของเขาจะเป็นดับตรงๆค่ะตัวกลับไม่เกี่ยวเนาะ แอดก็ขอบคุณของผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ